มาเที่ยวบ้านดองพี่น้อง บรรยากาศดีดี บ้านเพิ่นจะแม่นวิวงาม เพิ่นเห็นซุมื้อเพิ่นก็สิว่าธรรมดาล่ะ เฮากับบ้านเฮาบ่มีทิวทัศน์สวยงามเนาะค่ะ ก็เลยตื่นตาตื่นใจจักหน่อย หาลางคนก็ย่างนำก้นล่ะพี่น้อง ถ่ายคลิปว่าซั่น พุ้นน่ะ เบิ่งดูวิวสวยสวยค่ะ ป๊าด บักนัดผู้ใดคือมางามแท้ ทางเข้าไฮ่เข้าสวนก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง บรรยากาศอยู่บ้านดอง บ้านแม่ดองทางอำเภอนาแห้วจ้า สวยงาม บรรยากาศดี มีสวนบักนัด ป่าบักนัดเป็นหย่อมๆ บางหม่องก็เพิ่งปลูกใหม่พุ้น หม่องเดิ่นๆ พุ้น ไกลๆ พุ้น เพิ่นเพิ่งก็ปลูก อันนี้งามแล้วอยู่ไกลๆ นี่ค่ะ หลายเจ้าหลายคน นี่ บรรยากาศมันสิอยู่ประมาณ คือจั่งเป็นเชิงเขาอะ เขาน้อย ลูกๆ อันนี้ที่บริเวณที่ดินสวนของแม่ดอง มีสระมีหยังพาออกมาเบิ่ง พากันมาดักกุ้งก็เลยมาย่างเบิ่งจ้า สำหรับคลิปนี้กะเอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ให้กำลังใจยาย เป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อค่ะ